ข้อที่ สิบเอ็ดนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดบอกว่า อุปกรณ์ใดจะต้องต่อแบบอนุกรมเข้ากับวงจรเท่านั้น อ่ะอันนี้ครูยังไม่ได้สอนนะครับ การต่อ การต่อนะแอมมิเตอร์ต่อแบบอนุกรม เขียนไว้นะโวลต์มิเตอร์ต่อแบบขนาน โอห์มมิเตอร์ต่อแบบอนุกรม หรือขนาน แกลวาโนมิเตอร์นะครับ ต่อได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับว่าต้องการวัดอะไร ทีนี้ครูถามว่าถ้าครูเขียนเฉพาะแบบนี้ข้อนี้ตอบอะไร ข้อหนึ่ง ทีนี้ครูจะให้ความรู้เพิ่มเติมนะว่าแต่ละตัวคืออะไร แอมมิเตอร์เนี่ยต่อแบบอนุกรมเพื่ออะไรเพื่อใช้วัด กระแสไฟฟ้า ใช้วัดกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ โวลต์มิเตอร์เขาต่อเข้าไปยังไงโวลต์มิเตอร์เขาต่อเข้าไปเพื่อวัด ความต่างศักย์ วัดความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ โอห์มมิเตอร์เขาต่อไปเพื่ออะไรโอห์มมิเตอร์เขาต่อไปเพื่อวัดความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์ม แกลวาโนมิเตอร์เนี่ยจะใช้วัดอยู่หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าหรือความต้านทานขึ้นอยู่กับว่าต้องการจะต่อเพื่อวัดอะไร นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเธอต้องจำให้ได้นะแอมมิเตอร์ ต่อแบบอนุกรมใช้วัดกระแสไฟฟ้านะครับโวลต์มิเตอร์ต่อแบบขนานใช้วัดความต่างศักย์โอห์มมิเตอร์ต่อแบบอนุกรมหรือขนานก็ได้ใช้วัดความต้านทานอย่างน้อยเธอต้องจำให้ได้สามตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ สิบสอง ข้อที่สิบสองบอกว่า ลวดตัวนำชนิดเดียวกันมีความยาวเท่ากัน ลวดตัวนำในข้อใดมีความต้านทานน้อยสุด ถามหาความต้านทานนะ น้อยสุดเลย ลวดที่มีพื้นที่หน้าตัดสองเซนติเมตรพื้นที่หน้าตัดสี่เซนติเมตรพื้นที่หน้าตัดหกเซนติเมตรพื้นที่หน้าตัดแปดเซนติเมตร ข้อไหนที่ความต้านทานน้อยสุด ข้อ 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 เพราะอะไรทำไมตอบข้อสี่ หน้าตัดคำว่าหน้าตัดหมายถึงอะไร หมายถึงขนาด คือพื้นที่หน้าตัดเนี่ยหมายถึงขนาด สมมติ อ่าครูเทียบให้ดูว่าเธอเคยเห็นท่อประปาส่วนภูมิภาคไหม ท่อใหญ่ไหม อันนี้แหละเขาเรียกว่าหน้าตัดมันเยอะ คือขนาดใหญ่โอเคไหมแต่ถ้าท่อน้ำแถวบ้านเธอหน้าตัดเป็นไง น้อยเล็กๆสี่หุนนะครับทีนี้ครูถามว่านะ ถ้าครูเทียบนะครับ ท่อนี่เหมือนกับสายไฟ โอเคไหมเหมือนกับสายไฟเลยปริมาณน้ำที่ออกมาเหมือนกับกระแสไฟฟ้า ครูถามว่าท่อใหญ่น้ำออกมามากหรือน้อย น้ำออกมามาก เปรียบเหมือนกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกมามากใช่หรือไม่ ครูถามต่อว่าถ้าน้ำไหลออกมามากความต้านทานของท่อใหญ่ต้องเป็นไง น้อยแต่ถ้าท่อที่มีขนาดเล็กความต้านทานเป็นไง มากแค่นั้นเองนักเรียนดังนั้นในที่นี้ท่ออันไหนใหญ่สุด ท่อแปดเซนนะครับต่อข้อสี่ จะมีขนาดใหญ่สุดนะครับส่วนนี้จะขนาดเล็กสุด พื้นที่หน้าตัดนั่นเอง อ่ะ